สันติเกยังมุนิวะระวะจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตาธัมมัสสวนะ กาโลอะยัมภทันตาสาธุวันทิตวาอาจาริยังครูปาทังคัจฉาหิสัพพะกัมมาปสิทธิเม สัพพะอันตรายังวินาศสันติสัพพะสิทธิภวันตุเมวันทิตวาตาปโส ชละทละมหามุนีมหิติโกสัพพะโสถิง พระวันตุเมอิติปิโสภควาข้าพเจ้าขอกล่าวกำเนิดอาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาสถิตประทับ อยู่เหนือเกล้าเหนือผมขอเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่บ่าเบื้องซ้ายขอเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่บ่าเบื้องขวา ขอเชิญองค์พระอิศวรเสด็จมาเป็นดวงตาขอเชิญแม่พระคงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขอเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปากขอเชิญพญานาค เสด็จมาเป็นสร้อยสังวานขอเชิญประการเสด็จมาเป็นดวงใจ ข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดพูดใดพลายใดอย่าได้เบียดเบียนบีทาจะได้ประมาทพลาดพลั้ง ขอเชิญครูบาอาจารย์แต่หนหลังเดชะพระมหาฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ คุณครูอยู่ในถ้ำจงมาช่วยอวยพรชัยแก่ข้าพเจ้าณกาลบัดนี้อิติปิโสภควา ข้าพเจ้าขอกล่าวกำเนิดบูชาคุณแห่งพระบิดายี่สิบเอ็ดคุณพระมารดาสิบสอง คุณพระโพธิ์ศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหก คุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปดคุณพระสังฆเจ้าสิบสี่คุณครูอาจารย์สิบ คุณพระกรรมฐานแปดคุณพระคงคาสิบสองคุณพระธรณียี่สิบเอ็ดคุณไฟหกคุณลมเจ็ดคุณอากาศสิบ คุณอักษรสี่สิบเอ็ดคุณอักขระสามสิบสามคุณนิสวาสคุณอัตวาสคุณปัสสวาสคุณแก้วทั้งสามประการ คุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณพระปัญญาญาณคุณพระโสดาคุณพระสกิทาคาคุณพระอนาคา คุณพระอรหันตาคุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณนิพพานหนึ่งจึงมาเป็นเก้าคุณพระนวโลกุตรธรรม เดชะข้าได้เล่าเรียนศิลปศาสตร์วิชาการอันใดขอจงประสิทธิ คุณพระอาทิตย์หกคุณพระจันทร์สิบห้าคุณพระอังคารแปดคุณพระพุธสิบเจ็ด คุณพระเสาร์สิบทัศคุณพระพฤหัสบดีสิบเก้าคุณพระราหูสิบสอง คุณพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดคุณพระเกศเก้าคุณท้าวเวสสุวรรณอันเรืองเดชคุณพระนเรศคุณพระนารายณ์ คุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมคุณพระกาลคุณพระจตุโลกบาลทั้งสี่คุณพระมาตุลี คุณพระภูมิและเจ้าที่กรุงพาลีเป็นที่เคารพแก่ฝูงชนที่มาสร้างกุศลพระบารมีขอให้จำเริญสวัสดี คุณศีลบารมีคุณทานบารมีคุณวิริยะบารมีคุณสัจจะบารมีคุณอธิษฐานบารมี คุณพรหมวิหารสี่เป็นที่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาคุณประกถาว่านยาเลขยันประเจียดพิสมรละมงคล คุณทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์จบพระไตรปิฎกทั้งสามประการ ข้าพเจ้าขอกราบอาราธนาอัญเชิญคุณครูภายนอกคุณครูภายในองค์พ่อแก่ปฐมพระบรมครูพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธฤาษีพรหมโลกฤาษีนารอดฤาษีนารายณ์ฤาษีตาวัวฤาษีตาไฟ ฤาษีกลยโกฏฤาษีกัสสปะฤาษีอิศวรฤาษีเพชรรุกัน ฤาษีไกลภพฤาษีพุทธมงคลฤาษีทัศมงคลฤาษีอิสีสิงคดาบทฤาษีสัจพันคีรี ฤาษีมุนีดาบทฤาษีโคดมฤาษีโคบุตรฤาษีชลหุ ฤาษีกรสิทธิ์ฤาษีปิตนะขออัญเชิญปู่เจ้าสมิงพรายปู่เจ้ากำแหง ปู่เจ้าเขาเขียวปู่เจ้าขุนเขาอัญเชิญองค์พระบรมครูพ่อปู่ชีวกโกมารพัฒน์ ฤาษีนเรศฤาษีพิลาภฤาษีทั้งร้อยแปดตนบันดาลดลด้วยสัพพพิษและวิทยาพระครูพาพระครูเท่า ครูพักรักจำครูแนะนำสั่งสอนสถาพรกรรมสิทธิ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายณกาลบัดนี้พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง ข้าพเจ้าขอกราบอาราธนาอัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยเจ้าอันประเสริฐเสด็จมาเป็นประธานุกาสะณโอกาสบัดนี้ ขอกราบอาราธนาอิทธิบารมีญาณบารมีความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์ บุญญาฤทธิ์และปาฏิหาริย์แห่งสุเทวฤาษีสุขตันทฤาษี อีกทั้งบารมีแห่งพระแม่เจ้าจามเทวีณโอกาสบัดนี้ข้าพเจ้าขอโอกาสขออนุญาตถวายสักการะบูชาบวงสรวงสังเวยสัพพะ พระลาผลไม้อันเป็นมงคลอีกทั้ง <coughs> หมากพลูบุรีอีกทั้ง บุปชาติมาลามาลัยทั้งหลายอันเป็นมงคลนี้ถวายต่อองค์พระแม่เจ้าจามเทวีและมหาฤาษีตลอดทั้งทวยเทพเทวาทั้งหลาย ขอได้โปรดเมตตารับรู้และรับสักการะบูชาสัพพะเหล่านี้อันข้าพเจ้าทั้งหลายน้อมนำถวายณโอกาสบัดนี้และข้าพเจ้าขอโอกาสขออนุญาต จะทำการอธิษฐานจิตเปิดสถานที่นี้ วัดแห่งนี้อารามแห่งนี้เพื่อให้เป็นสถานที่ที่เจริญรุ่งเรืองมั่นคงยาวนานสืบสานต่อไปขออาราธนาบารมีแห่งทวยเทพเทวาทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายพระมหาฤาษีผู้ทรงคุณทรงบุญญานุภาพทั้งหลาย ตลอดทั้งท่านผู้ทรงอำนาจท่านผู้ทรงญาณท่านผู้ทรงไว้ซึ่งบุญญาธิการ ทุกท่านทุกพระองค์อีกทั้งบารมีแห่งสุเทวฤาษีสุขทันตฤาษี มหาบารมีแห่งพระแม่เจ้าจามเทวีประสิทธิณโอกาสบัดนี้ ปุราธิมัจจมิงทิสาภาเพจะปุรพยัง นาทิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรัง ธัมโมเมสรนังวรังสังโฆเมสรนังวรังอิเตนะ สัจวะเจนะหุตุเตชัยยะ มังคะลัง อาคะเนเย ติสา ภาเส จะ อาคะเนยังนาทิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรัง ธัมโมเมสรนังวรังสังโฆเมสร นังวรังอิเตนะสัจวะเทนะ โหตุเต ชัยยะ มังคลัง ภะคิเน ทิสา ภาเค จะ ภะคินังนาทิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรัง ธัมโมเมสรนังวรังสังโฆเมสรนังวรังอิเตนะสัจวะเทนะ โหตุเต ชัยยะ มังคลัง อาราติเย ติสาภา เค จะ อาราติยังนาทิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรัง ธัมโมเมสรนังวรังสังโฆเมสรนังวรังอิเตนะสัจวะเทนะ โหตุเต ชัยยะ มังคลัง อาทิเม ทิสา ภาเค จะ ปาทิมังนาทิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรัง ธัมโมเมสรนังวรังสังโฆเมสรนังวรังอิเตนะสัจวะเทนะ โหตุเต ชัยยะ มังคลัง อายะเพ ติสา ภาเค จะ อายะพังนาทิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังธัมโมเมสรนังวรังสังโฆเมสรนังวรังอิเตนะสัจวะเทนะ โหตุเต ชัยยะ มังคลัง อุตเรติสา ภาเค จะ อุตรังนาทิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรัง ธัมโมเมสรนังวรังสังโฆเมสรนังวรังอิเตนะสัจวะเทนะ โหตุเต ชัยยะ มังคลังอิสาเทิสา ภาเพ จา ทิสานังนาทิเมตระนังอัญญังพุทโธเมตระนังวรัง ธัมโมเมตระนังวรังสังโฆเมตระนังวรังเอเตนะสัจวะเทนะ โหตุเตชยะ มังคลัง อิติระหังทิพะจักขุงทุปาทิยานังพุทธานิมิตังอุปนังโหติ อิติอรหังทิพะจักขุงทุปาทิยานังธัมมนิมิตังอุปนังโหติ อิติอรหังทิพะจักขุงทุปาทิยานังสังฆนิมิตัง อุปนังโหติพุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด พระพุทธเจ้าเปิดโลกทั้งสามด้วยนะโมพุทธายะนะมะปัฏฐะจะภะกัสสะอิติระหังทิพะจักขุงอุปาทิยานังพุทธานิมิตังอุปนังโหติอิติอรหังทิพะจักขุงอุปาทิยานังธัมมะนิมิตังอุปนังโหติอิติอรหังทิพะจักขุง พุทธปาทิยานังสังฆนิมิตังอุปนังโหติพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดพระพุทธเจ้าเปิดโลกทั้งสามด้วยนะโมพุทธายะนะมะปัฏฐะจะภะกัสสะอิติระหังทิพะจักขุงอุปาทิยานัง พุทธานิมิตังอุปนังโหติอิติอรหังทิพะจักขุงอุปาทิยานังธัมมะนิมิตังอุปนังโหติอิติอรหังทิพะจักขุงอุปาทิยานัง สังฆนิมิตังอุปนังโหติพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดพระพุทธเจ้าเปิดวัดบางพึ่งด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะสะพุทโธโลกะวิทูวะระนะมะปาติหาริยัง อากาสิอิทินิมิตังทิสังเอหิมะมะเรโส โสมาเร อากาโสเทโวอิติสรโสยังคโตมามังอาคัตยะ อาคัตถาหิทิพะจักขุงวิโสธายิอิกะวิติ พุทธสังมิ โลกะ วิทู สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสธรรมคันธานุภาเวนะปิตกติยานุภาเวนะทินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคาสัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตทุมิตา สัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสะวัฒโกภละวัฒโกวันนะวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทาโหตุสัพพทาโหตุสัพพทา ทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตชะสา ชยสิทธิธนังลาภังโสธีภะยังสุขังพลัง เสริอายุเจวันโนจะโภคังมุติจะยัสวาสตวัสสะจะอายุจะชีวะสิทธิ
อาจารย์ครับตรงนี้เรามาบวงสรวงที่ยังไงที่นี่ครับ
เอ้ยนี่ไม่ได้บวงสรวงนี่ถวายสักการะ
ถวายสักการะ
อืมเป็นการถวายสักการะพระแม่เจ้าจามเทวี
ครับ ครับ
นะไหนๆเราได้มาแล้ว
ครับ
เราก็จัดผลผลไม้ต่างๆมาถวายท่าน
ครับ อาจารย์ครับการสักการะอย่างนี้เนี่ยต้องทำให้ถูกวิธีเหมือนกัน
โอ้อยู่ที่จิตที่ใจ
ครับ
นะถ้าเรามีใจศรัทธาน้อมนำถวายมันไม่มีอะไรหรอกมันถูกหมดแหละ นะ มันไม่มีขั้นตอนใดหรอกอยู่ที่ใจทุกอย่างอยู่ที่ใจ
ครับ ตำนานวัดแห่งนี้ที่อาจารย์ทราบมาคร่าวๆในมุมของอาจารย์ครับ
อืม
ที่ได้คุยกับพระมหาอานนท์
เออก็ก็แค่รู้คร่าวๆนะ
ครับ
เดี๋ยวจะต้องให้ผู้ชำนาญการเขาเล่าอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
นะ ก็สถานที่ตรงนี้หรือจุดเนี้ยเท่าที่พอทราบมาบ้างเนี่ยก็ เป็นปฐมกำเนิดนะ หรือว่าเป็นสถานที่เอ่อ บางที่บางครั้งก็ว่าเป็นครั้งที่ สุเทวฤาษีนะ
ครับ
ส่งกุมารีนามวจามเทวีมาจาก เมืองเหนือ ล่องแพมา พร้อมทั้งฝูงกากาวนรสามสิบห้า สามสิบห้าตน
ครับ
นะ แล้วก็แพมันก็ล่องเข้าแม่น้ำบางขามนี่เรามา จนกระทั่งมาถึงบริเวณจุดนี้นะ แพนั้นก็มาหยุดอยู่ ชาวบ้านสองฝั่งก็เห็นเป็นอัศจรรย์ นะเห็นเป็นอัศจรรย์ <coughs> ก็เลย โจทย์ขานกันไปนะ <coughs> แล้วก็เรื่องราวเหล่านี้ก็เลยไปรู้ไปถึงบรรดาขุนนางทั้งหลายของเจ้ากรุงละโวในยุคนั้นสมัยนั้น เจ้าขุนนางท่านก็มาดู พอมาดูก็เห็นว่าเออมันเป็นเหตุอัศจรรย์จริงๆก็เลยไปกราบทูลเจ้ากรุงละโวนะเจ้ากรุงละโวท่านก็มาพร้อมมเหสี ก็เลยมาดูนะ ทำพิธีการเสี่ยงทาย อ่า กุมารีน้อยจามเทวีก็ได้ขึ้นจากแพมา และเมื่อท่านเจริญเติบโตแล้วเนี่ยนะ ก็ได้มีการสมรสกับเจ้ารามราช
ครับ
แล้วก็ได้ว่าได้มาสร้างวังเรือ <coughs> หรือว่ามาสร้างตำหนัก อาศัยอยู่ตรงนี้ก่อนที่จะขึ้นไปปกครองเมืองละโว
ครับ
นะผมรู้แค่นี้คร่าวๆนะรู้แค่คร่าวๆทีนี้ก็เลยมีพระ
ครับ
เอาเป็นว่าพระเกจิคณาจารย์หรือพระอริยะนะที่ท่านมีญาณอย่างรู้ก็แล้วกัน นะ ท่านก็รู้ได้ว่าสถานที่นี้ดั้งเดิมมันเป็นยังไงมายังไง ท่านก็เลยมาพัฒนามาสร้างแล้วก็โดยเฉพาะเนี่ยมาทำรูปเหมือนของพระแม่เจ้าจามเทวีไว้ตรงนี้
ครับ
อืม แต่คนส่วนมากไม่รู้ไง
ครับ
นะสังคมไทยเราส่วนมากยังไม่รู้ประวัติความเป็นเป็นไปเป็นมาเพราะโดยส่วนมากก็จะรู้ว่าโน่นน่ะท่านของหริภุญชัยเมืองลำพูนโน่นนะ
ไปแต่ก่อนหน้านี้ไม่รู้
เออก่อนนี้ไม่รู้นะโอ้ชีวิตท่านก็ระหกระเหินนะ
ครับ ครับ
อืมถ้าตามตำนานตำนานมันมีอยู่สองสายตำนานเมงขบุตรว่าอย่างหนึ่ง นะส่วนตำนานทางเราก็ว่าอย่างหนึ่ง ตำนานหนึ่งก็ว่าท่านเป็นอ่าเป็นธิดาของเจ้ากรุงละโวเลยแหละแต่ตำนานเมงขบุตรว่าท่านเกิดที่ประเพที่อ่า อ่าที่ พื้นที่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะเป็นลูกข้าบดี อืม แล้วก็ถูกนกใหญ่มันโฉบเอาไปตั้งแต่ยังเยาว์ได้สามเดือน
ครับ
อายุได้สามเดือนถูกนกใหญ่มันโฉบไป นกมันก็พาบินขึ้นไปทางเหนือผ่านเขาอุชุตบรรพตคือเขาไร่อ้อย ปัจจุบันนี้ก็คือ เอ่อดอยสุเทพ มันเป็นสถานที่บำเพ็ญของบำเพ็ญพจน์ของสุเทวฤาษีนะหรือว่าฤาษีวาสุเทพขณะนั้นฤาษีวาสุเทพกำลังเข้าฌานอยู่ ก็รู้เห็นหมดอ่ะ ก็ใช้อำนาจจิตของท่านบังคับให้นกนั้นมันล่อนลงแล้วก็ทิ้งกุมารีลงไว้ ท่านก็เอาพัดเนี่ยรองรับ ทางเหนือเขาเรียกว่าวีพัดวีเนี่ยนะ
ครับ
อืมเรียกว่าวี ก็เลยตั้งชื่อนามให้ว่าวีชื่อแรกเลยเดิมจริงๆนะชื่อวี จนกระทั่งเติบโตอายุได้สิบสามนะก็เริ่มเป็น สาวกำดัดแรกรุ่นแล้วไงนะ วาสุเทพก็เลยมาพิจารณาว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยบำเพ็ญพรตถือพรหมจรรย์ แล้วอยู่ดีๆจะเอาผู้หญิงมาเลี้ยงไว้พอมันโตเป็นสาวแล้วเนี่ยมันจะดูน่ารังเกียจมันจะเกิดโลกวัชชะนะ แล้วอีกอย่างก็เป็นห่วงเรื่องอนาคต พออยู่กับท่านมันไร้อนาคตไง ท่านก็เลย มีเขียนสารขึ้นเล่มหนึ่งแล้วก็เนรมิตแพเรียกว่าเรียกว่าเป็นแพศักดิ์สิทธิ์หรือว่าแพเนรมิต พร้อมทั้งให้กากับวานรคือฝูงลิงสามสิบห้าตัวนะเป็นบริวาร ล่องเรือล่องแพมาจากทางเหนือ จากน้ำแม่ปิงนั่นแหละมาถึงกรุงละโว เพราะว่า สุเทวฤาษีกับเจ้ากรุงละโวเนี่ยเขาก็เหมือนศิษย์อาจารย์กันเหมือนกันเป็น ก็คือเอามาถวายให้เป็นธิดาบุญธรรม นั่นแหละแพถึงได้มาติดอยู่บริเวณนี้ที่แม่น้ำบางขามเนี่ย แล้วทีนี้จนกระทั่งท่านโตเป็นสาวนะสมรสแล้วนะ สมรสแล้วมีลูกสองคนนะ มีราชบุตรสองคนอนันตยศกับมหันตยศ แล้วเผอิญว่าสุขทันตฤาษีกับสุเทวฤาษีสร้างเมืองใหม่ขึ้นก็คือนครหริภุญชัย แต่ไม่มีกษัตริย์ปกครอง ก็เลยมาขอเอาพระนางเจ้าจามเทวีเนี่ยขึ้นไปเป็นกษัตริย์อยู่ที่โน่นอีก เนี่ยท่านก็เป็นกษัตริย์สองเมืองจริงๆแล้วนะอืม ก็เดี๋ยวเอ่อเรื่องราวโดยละเอียดเดี๋ยวจะมีผู้รู้เขาจะบรรยายอีกนะ เอ่ออันนี้แหละทีนี้มันจะเป็นภาคพิสดาร
ครับผม
จะเป็นภาคพิสดารแล้วก็โดยเฉพาะประวัติตรงเนี้ยจะ จะจะได้เล่าโดยละเอียดจะได้เล่าโดยละเอียด
ครับผม ก็ขณะนี้ที่วัดมีโครงการสร้างสะพานอยู่
อ่ามีโครงการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำบางขามนะ
ครับ
เอ่อก็อยู่ด้านหลังนี่เองแม่น้ำบางขามซึ่งก็เป็นเอ่อ
ครับ
เป็นงบประมาณที่มาจากเอ่อ เอ่อเราชาวพุทธด้วยกันนี่เลยนะช่วยกัน ก็คือไม่ใช่งบทางราชการ เพราะว่ากฎกติกาหลายๆอย่างทางราชการไม่สามารถที่จะให้งบประมาณมาได้
ครับ
นะไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้แต่ว่ากฎกติกามันไม่ได้ มันต้องตามกฎตามกติกา ในเมื่อทางราชการไม่สามารถออกงบประมาณมาให้ได้ทางท่านเจ้าวาดก็คือท่านพระมหานนท์ ที่เป็นเจ้าวาดวัดบางพึ่งอยู่ในขณะนี้ ท่านก็ได้ดำริว่า ช่วยกันนะเป็นเงินบริจาคเป็นเงินบริจาคช่วยกันมาคนละเล็กคนละน้อยซึ่งปัจจุบันเข้าไปได้เกินครึ่งแล้ว นะสร้างไปได้เกินครึ่งแล้ว อย่างท่านว่าอยู่ขาดอยู่อีกประมาณสี่ห้าล้านก็จบแล้วล่ะนะก็จบแล้ว เออก็ช่วยๆกันให้มันเสร็จไปนะให้มันเสร็จไปแล้วก็อยากจะขอเชิญชวน ท่านใดที่อยู่ไม่ไกลนะไม่ไกลจากวัดบางพึ่งตำบลมหาสอนอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี หรือท่านใดที่มีโอกาสเดินทางผ่าน แวะวัดบางพึ่งหน่อย มาดูมารู้มาเห็นกับตาเรานะท่านจะร่วมบุญหรือยังไม่ร่วมบุญไม่เป็นไรมาดูมารู้มาเห็นไว้ก่อนว่าสร้างจริงและทำจริงนะด้วยเงินบริจาคของชาวบ้านที่อยู่บริเวณนี้แล้วก็บริจาคนะที่หลั่งไหลมาจากทุกทิศานุทิศนะมากบ้างน้อยบ้าง ก็ อยากจะขอประชาสัมพันธ์เอาไว้นะเพราะการสร้างสาธารณประโยชน์เนี่ย นะ <coughs> ถือว่าเราได้ร่วมกันสร้างสรรค์สังคมแล้วอย่าไปคิดถึงบุญกุศลอะไรให้มันมากมายเลย นะเรื่องบุญกุศลนะมันเป็นความเชื่อของเราอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเราควรสร้างด้วยจิตสำนึกนะ สามัญสำนึกที่ดีไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม อย่าไปอ้างแต่บุญกุศลอย่าไปอ้างแต่อานิสงส์ เพราะเรื่องบุญกุศลหรือเรื่องอานิสงส์มันพิสูจน์ไม่ได้ นะมันไม่ใช่ทางวิทยาศาสตร์ อานิสงส์ที่มันเห็นชัดเจนจริงๆก็คือเมื่อเราได้สร้างแล้วมันได้ใช้ร่วมกันไม่ว่าอย่างสิ้น อะไรที่เป็นสาธารณประโยชน์ทุกอย่างสะพานก็ดีถนนก็ดีโรงเรียนก็ดีโรงพยาบาลก็ดีหรือแม้กระทั่งวัดวารามต่างๆก็ดีนะมันได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะเราสร้างเมรุเผาศพขึ้นมาเนี่ยประโยชน์ที่มันได้ใช้มันได้ใช้เผาศพไง นะอันนั้นแหละคืออานิสงส์ ถ้าไม่มีเมรุก็ไม่มีไม่มีที่จะเผาศพนะ ส่วนไอ้เรื่องหลังความตายไปแล้วนะมันจะเป็นยังไงใครจะพิสูจน์ได้แล้ว มันพิสูจน์ไม่ได้หรอก อานิสงส์มันจะได้อย่างนั้นได้อย่างนี้เกิดชาติหน้ามันได้เกิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อันนี้พิสูจน์ไม่ได้อ่าฉะนั้นเอาปัจจุบัน เอาอานิสงส์ปัจจุบัน เมื่อได้สร้างได้ทำแล้วมันอำนวยความสะดวกให้กับมหาชนคือมันเป็นสาธารณประโยชน์ และโดยเฉพาะสะพานก็ดีถนนก็ดีโรงเรียนโรงพยาบาลก็ดีเนี่ยมันเป็นสากล มันไม่ใช่บุญเฉพาะในกลุ่มนะ ถ้าหากว่าเราสร้างวัดวารามต่างๆอันนี้ไม่ใช่ว่าเราจะแอนตี้เรื่องการสร้างวัดวารามนะอืมวัดวารามเราก็สร้างอยู่แล้วแล้วที่ผ่านๆมาก็สร้างมาเยอะมากนะสร้างมาเยอะนะ อืมอันนั้นมันไม่เป็นสากลมันเป็นเฉพาะในกลุ่มชุมชนนั้นๆประโยชน์นะหรือไม่เช่นนั้นมันก็เป็นกลุ่มพุทธศาสนิกชนเท่านั้นเพราะเหตุว่ามันเป็นถาวรวัตถุในพุทธศาสนา ถ้าหากว่าเราเป็นศาสนิกของศาสนาคริสต์มันก็ในกลุ่มคนคริสต์มุสลิมก็ในกลุ่มคนมุสลิมนะ มันเป็นบุญเฉพาะกลุ่ม แต่ถ้าสาธารณประโยชน์นั้นมันเป็นบุญสากลคำว่าสากลมันไม่เลือกชนชั้นวรรณะนะแล้วก็มันไม่เลือกเชื้อชาติและศาสนามันได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะถ้าเราจะคิดว่ามันเป็นอานิสงส์เป็นบุญอันนี้แหละบุญใหญ่ที่สุดแล้วนะบุญที่เป็นสาธารณประโยชน์ทุกอย่างนั่นแหละคือบุญใหญ่ไม่ใช่บุญในศาสนาแต่ละศาสนาอืมอันนี้ก็ขอชี้แจงให้เข้าใจกันนะ
ก็ ทางช่องจะลงเบอร์ท่านหลวงพระอาจารย์อานนท์ไว้ที่หน้าหน้าช่องนะครับ ติดตามได้นะครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ